สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนท่ออากาศ รถยนต์ด้วยตนเองนะครับอันนี้ก็เป็นท่ออากาศของ Isuzu D-Max นะครับผม เวลาเราเหยียบเครื่องยนต์นะครับก็จะมีเสียงดังฟีดฟีดนะครับออกหน้าเครื่องนะครับสาเหตุมันเกิดมาจากท่ออากาศตัวนี้นะครับรั่วนะครับผมก็ ผมเปิดออกมาดูครับก็มีรอยน้ำมันนะครับเยิ้มตามจุดนี้นะครับก็คือท่อ อากาศตัวนี้นะครับมันหมดอายุการใช้งานนะครับเกิดการรั่วซึมนะครับอากาศออกได้นะครับก็เลยต้องทำการเปลี่ยนนะครับผม การเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับให้เรา ดูเบอร์แล้วก็ขนาดของตัวท่อครับ เนี่ยครับผมก็ได้ทำการสั่งซื้อมาแล้วนะครับอันนี้สั่งซื้อใน Lazada นะครับ เอาตัวเบอร์แล้วก็ ดูตัวอย่างนะครับแล้วก็ไปเทียบดูแล้วก็ซื้อมาครับตัวนี้ก็สามร้อยกว่าบาทนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับผมเขาจะมี ตัวนี้ก็จะเป็นเข็มขัดล็อกหัวท้ายนะครับสองตัวแล้วก็มีน็อตล็อกอยู่ตรงนี้นะครับสองตัวครับถอดออกทั้งสี่ตัวนี้ก่อนนะครับมาครับมาถอดไปพร้อมๆกันเลยครับ นี่นะครับก็ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับมันมีรอยแตกอยู่ตรงนี้นะครับผมได้ทำการอุดไปแล้วมันไม่อยู่นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนครับ ก็ใส่ครับ นี่เลยนะครับ เราก็เปลี่ยนเองเรียบร้อยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปจ้างช่างเลยครับ เปลี่ยนเองง่ายๆครับ เพียงแค่ขันน็อตออกสี่ตัว ขันน็อตเข้าสี่ตัวนะครับ เราก็สามารถซ่อมเองได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปจ้างช่างทำนะครับ ยังไงก็ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถซ่อมเองได้แล้วก็เปลี่ยนเองได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เราไม่ต้องไปจ้างช่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ เป็นวิธีการเปลี่ยนท่ออากาศแบบง่ายๆนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ